ออมทอง ออมเงินระยะยาวกับ YLG Gold Saving สวัสดีค่ะสำหรับนักลงทุนที่กำลังมองหาการลงทุนทองคำแท่ง เพื่อการออมเงินในระยะยาว เนยขอแนะนำในส่วนของ YLG Gold Saving ค่ะ โปรแกรมออมทองเพื่ออนาคต ด้วยเงินลงทุนเริ่มต้นเพียง 100 บาท เปิดบัญชีปุ๊บ สามารถซื้อทองคำออนไลน์ในระบบออมทองได้ทันที โดยจะมีให้เลือกออมทองกันอยู่ 2 ประเภทเลยค่ะ 1. สามารถออมทองได้แบบรายวัน เริ่มต้นเพียง 100 บาท สามารถดีไซน์การออมได้ด้วยตนเองอีกด้วย ตามสไตล์และตามความสะดวกของแต่ละบุคคล เพราะสามารถออมทองได้ทุกวัน หรือว่าวันเว้นวันก็ทำได้เช่นเดียวกัน หรือว่าจะเป็นการเพิ่มยอดเงินในรายวันก็ได้ เช่น เช้านี้ออมทองไปแล้ว 100 บาท ตกบ่ายทองลงออมเพิ่มอีก 200 บาท เป็นต้นค่ะ ส่วนการออมทองประเภทที่ 2 คือการออมทองแบบรายเดือนค่ะ เริ่มต้นแค่ 1,000 บาทต่อเดือน ซึ่งการออมประเภทนี้ คุณลูกค้าไม่ต้องกดออมทองได้ด้วยตนเองเลย แต่จะเป็นการหักผ่านบัญชีอัตโนมัติค่ะ ตามที่คุณลูกค้ากำหนดวันตัดรอบบิลนั่นเอง อีกทั้งยังสามารถออมทองรายวันเพิ่มได้อีกด้วยนะคะ และราคาซื้อขายเป็นราคาเรียลไทม์ตาม Gold Spot ตลอด 24 ชั่วโมง และรับทองคำจริงได้ทันทีเมื่อออมครบ 1 กรัมขึ้นไป ถอนเงินสะดวกภายใน 2 วันทำการเลยค่ะ ถอนทองก็ง่ายใน 3 วันทำการ ขายทองคืนในระบบเริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น เปิดบัญชีฟรี คลิกเลย www.ylggoldsaving.com หรือสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 02-687-9888 ต่อ 2 หรือ 02-687-9888 ต่อ 305 ค่ะ
ออมทองกับ YLG ลงทุนน้อยเพียง 100 บาท ออมได้ทุกที่ทั่วไทย ราคาเรียลไทม์ 24 ชั่วโมง